หนึ่งคนนะครับ อันนี้หนึ่งคนนะฮะพี่บอมเอาให้นะครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาบัตรเติมเกมและ ไอ ดี เกม เว็บนี้เลยครับ เกมโซไทย ไม่โกง ไม่เกลียนแน่นอน confirm
ครับผมก็สวัสดีครับนี่ก็ผมอีกแล้วนะครับผม Tbom Channel นะครับวันนี้กับเกม Free Fire ครับผมวันนี้ก็มีอะไรอัพขึ้นมาใหม่ก็อย่างเช่นโค้ดนะครับซึ่งโค้ดพี่บอมก็จะมาเตือนด้วยแล้วก็วันนี้จะมาแจ้งด้วยนะครับว่าจะแจกอะไรบ้างนะครับเนาะในคลิปนี้นะครับพี่บอมจะมีโค้ดแล้วก็จะแจ้งเรื่องเพชรที่จะแจกเร็วๆนี้ก็คือ สามพัน เพชรใช่ไหมครับก็อย่าลืมกด Subscribe กันแล้วก็แชร์ให้พี่บอมหน่อยคนละหนึ่งแชร์นะครับผมนะแชร์ไปหน้าเฟซแชร์ไปกลุ่มแชร์อะไรก็ได้แล้วแต่น้องๆเลยนะครับก็ขอให้แชร์นะครับแล้วก็ มาคอมเมนต์นะครับอยู่ลงใน YouTube นี่แหละนะครับว่าแชร์ไปจริงนะครับผมนะเดี๋ยวพี่บอมจะสุ่มให้นะครับแต่พี่บอมจะสุ่มให้คลิปนี้ก็คือไม่ใช่ สามพัน เพชรนะครับแต่ สามพัน เพชรนี่ขอให้ถึง สี่หมื่น ก่อนแต่คลิปนี้พี่บอมมีแจกสามรางวัลนะครับคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะบอมจะสุ่มแจกให้สามรางวัลรางวัลละร้อยเพชรนะครับก็ถือว่าเป็นเพชรเนาะก็รับกันไปนะครับเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้มีอะไรก็มีโค้ดเหมือนเดิมนะครับซึ่งโค้ดนี้จะเป็นแรนิดหนึ่งนะฮะเอาให้เลยละกันนะครับเพื่อการเสียเวลาเนาะ ก็ให้เลยนะครับซึ่งจะให้สุ่ม A ถึง Z นะครับรอบนี้นะครับ พี่บอมจะแปะให้ไม่ครบนะครับ แบบนี้นะครับแล้วเราก็ไปสุ่มกันเอาเองนะฮะว่าเป็นเลขอะไรนะครับลองดูแล้วกันนะฮะว่าจะใส่ได้อะไรอะไรยังไงนะครับผมเนาะก็ลองดูนะครับอืมไม่เสียหายนะครับ โอเคครับสำหรับโค้ดนี้นะครับก็ A ถึง Z เนาะอย่างที่พูดไปนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับข้างหน้าจะเป็น A หรือเปล่านะครับลองใช้ดูนะครับไม่ใช่นะครับแบบนี้นะก็ขาดไปหนึ่งตัวนะครับผมเนาะก็ไปสุ่มใส่กันเอาเนาะใช้ได้ก็คือได้ไปเลยมันจะยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นโค้ดดีนะครับอันนี้เนาะก็รับกันไปนะครับซึ่ง ที่จริงอ่ะกิจกรรมตรงเนี้ยพี่บอมซื้อหมดแล้วนะครับแต่อันเนี้ยพี่บอมอัดทีหลังเฉยๆนะครับก็อัดก่อนก่อนจะซื้อนะครับก็นั่นแหละก็เลยแบบเห็นยังพี่บอมยังไม่ได้อะไรใช่ไหมครับก็ที่จริงพี่บอมซื้อไปแล้วครับน่าจะเอาชุดนี้ไปแล้วนะครับเนาะก็รับไปแล้วนะครับเพชรยังไม่เข้านะครับผมเนาะก็ใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับก็สามารถมาเล่นได้นะครับชุดค่อนข้างสวยเลยนะครับสวยใช้ได้แล้วก็กระเป๋าสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับก็รับกันไปกับ skin แพนด้านะครับเท่จัดจาดนะครับก็จัดกันไปนะครับตามนี้ตามกิจกรรมเลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าพรุ่งนี้พี่บอมลงไปนะครับอาจจะกิจกรรมอาจจะเพิ่มแล้วนะครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้พี่บอมติดธุระนิดหน่อยนะครับกว่าจะได้มาลงคลิปหรือว่าอัดคลิปก็ น่าจะตอนเย็นเลยนะครับ ก็น่าจะ stream แล้วนะครับสำหรับที่เห็นคลิปนี้แล้วเนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่บอมด้วยละกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกติกาของเรานะครับ กดไลค์กดแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับผมนะแชร์ไปในเฟซของตัวเองก็ได้ในกลุ่มก็ได้สาธารณะตัวเองนะฮะเพราะว่าต้องการตอนนี้ก็คือ สี่หมื่น sub นะครับ เพราะว่าจะแจกให้นะครับสำหรับเพชรนะครับผมนะก็ ไม่ต้องห่วงนะครับ จะแจกให้แน่นอนนะครับเนาะช่องเราไม่โกงอยู่แล้วนะครับ ก็ให้จริงๆนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากได้นะครับคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้เลยสำหรับคลิปนี้จะแจกสามรางวัลนะครับหนึ่งร้อยเพชรนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ดูจนจบแล้วก็ดูจนถึงตอนนี้นะครับจะมีไฮไลท์อะไรข้างหลังด้วยนะครับผมเนาะก็ ก่อนหน้าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่แบบสุ่มของรางวัลแจกอยู่แล้วนะครับก็มาแจกคลิปนี้ด้วยนะครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดในประการไหนก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยโชคชัยมีหัวผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมบ๊ายบายครับ